ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กกับเสาร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ล็อกกิ๊กหยุดเนาะค่ะเป็นวันหยุด อาจจะบ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์หรือคือคนอื่นเขาเนาะค่ะก็คือมื้อใดมีธุระหรือว่าวันหยุดอ่าสะดวกมื้อใด <laughs> เฒ่าแก่เพิ่นใจดีเนาะขอเพิ่นหยุดเพิ่นก็ให้หยุดทันทีหยุดได้เนาะค่ะต้องมามื้อนี้ก็เลยมานั่งอัดคลิปให้สรุปได้มาสรุปอ่าโค้งสุดท้ายเนาะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ล็อกกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางทั้งสิบห้าเซียนเนาะค่ะรวมยอดรวมในคลิปนี้คลิปเดียวกันเนาะค่ะค่ะก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสิบห้าเซียนดังพร้อมๆกันก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากจากทั้งสิบห้าเซียนดังเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกับขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่ยังติดตามอยู่เสมอแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะเพิ่งเห็นแนวทางนี้เนาะอ่าก็ขอบกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาแวะเวียนกันแล้วก็เข้ามาพูดคุยให้ข้อคิดดีๆบางคนก็ให้กำลังใจเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะค่ะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของทุกเซียนกันเลยเนาะอ่ะก่อนที่สิไปเบิ่งก็เบิ่งแนวทางอ่าตัวเด่นเนาะค่ะเลขเลขเด่นของหกเซียนเนาะอ่าฝั่งนี้จะเป็นของหกเซียนเนาะค่ะฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายมือของแอดเนาะแล้วก็ฝั่งขวามือของแอดนี่สิเป็นเก้าเซียนเลขเด่นของหกเซียนเนาะค่ะเลขเด่นของหกเซียนก็สิมีเลขเด่นที่ชนกันเนาะมีแปดกับสามเลขรองมีเก้าค่ะเก้าเลขชนก็จะมีแปดสามแปดหนึ่งแล้วก็สามเก้าค่ะที่ตัวชนกันเนาะอันนี้ก็อิงมาจากหกเซียนดังเนาะค่ะอ้างอิงมาจากหกเซียนดังเราก็เก็บรวบรวมให้บ่รู้ว่าสิตรงกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เล็งไว้บ่เนาะค่ะสำหรับอ่าตัวเลขเด่นเลขรองของของหกเซียนเนาะเลขชนแปดสามแปดหนึ่งแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะผู้ใดชอบผู้ใดมักในตัวเลขเด่นตัวนี้ก็ลองดูนะคะพิจารณาเอากับตัวเลขแนวทางของเลขเด่นเลขรองเลขชนของหกเซียนเนาะ อ่าแล้วก็มาของ เก้าเซียนเนาะค่ะเก้าเซียนดังก็จะมีเลขเด่นเลขเด่นมีห้ากับหกเนาะค่ะที่ชนกันเลขห้ากับหก สายเด่นวิ่งรูดเนาะ เลขรองก็จะมีเจ็ดกับสาม เลขชนเลขคู่ชนกันเนาะมีหกหนึ่งหกสองแล้วก็ห้าแปดค่ะ ตัวเลขแนวทาง ของทั้งเก้าเซียนอ่านี่จับเลขมาชนกันเนาะ อ้างอิงมาจากเก้าเซียนดัง ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณเนาะซองสุวรรณ กับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดอ่าเรากิกะสิอ่านไป พร้อมๆให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเนาะค่ะไปทีละเซียนเนาะสิบห้าเซียนในคลิปนี้คลิปเดียวกันลงให้เทียเดียว รวมยอดรวมคลิปให้เลยเนาะค่ะคลิปแยกคันผู้ใดว่ามันโดนหรือมันนานสำหรับคลิปนี้เนาะไปเบิ่งคลิปแยกได้เนาะค่ะแยกให้คลิปละสองถึงสามเซียนเนาะขึ้นหัวข้อไว้ให้อยู่ค่ะสำหรับลาวพัฒนา ลงให้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วเนาะค่ะ มักเซียนใดลองไปค้นหาดูได้เนาะคันผู้ใดอยากเบิ่งรวมยอดนี่ก็มาเบิ่งกันไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีสี่กับหก สองตัวสี่หางมีหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งหกสองหกเน้นเจาะที่สามหางมีหนึ่งหกสองหกแล้วก็สองสี่ค่ะเลขเบิ้ลมีสี่สี่กับหกหก สามตัวสี่หางหนึ่งสองสี่หนึ่งสองหกสี่สี่หกแล้วก็หกหกสี่ค่ะเน้นเจาะที่สองหาง ตัวเน้นเนาะหนึ่งสองสี่แล้วก็หนึ่งสองหกค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นสำหรับซองสุวรรณ เลขมีที่มาเลขมีที่มาเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีเจ็ดกับหก สอง ตัวสี่หางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกหนึ่งหกสองเน้นเจาะที่สองหางค่ะสำหรับสองตัวมีหกหนึ่งกับหกสองกันไว้มีหกสามกับเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสองเจ็ด หกสามแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสามตัวมีเจ็ดหกหนึ่งกับเจ็ดหกสองค่ะตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ของเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาวิ่งรูดมีเด่นที่ห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หางห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นเจาะที่สามหาง สำหรับสองตัวมีห้าแปดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าค่ะตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเบิ้ลมีห้าห้ากับเจ็ดเจ็ด สามตัวสี่หางห้าแปดห้าห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าห้าเจ็ดค่ะ เน้นเจาะที่สองหางมีห้าแปดห้าห้าเจ็ดแปดค่ะตัวเน้นตัวเจาะสามตัวเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะสำหรับของเลขล็อกกิ๊ก ไปต่อของเซียนซุ่มนะคะของเซียนซุ่มสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีห้ากับสี่สองตัวสี่หางห้าแปดห้าเก้าสี่แปดสี่เก้าเน้นเจาะที่สามหาง มีห้าเก้าสี่แปดสี่เก้าค่ะ เลขเบิ้ลห้าห้ากับสี่สี่ สามตัวสามหางค่ะห้าสี่แปดห้าสี่เก้า แล้วก็ห้าห้าสี่ค่ะอ่ะ เน้นเจาะที่สองหางมีห้าสี่แปดกับห้าสี่เก้าค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับเซียนซุ่มเนาะ เซียนซุ่ม เซียนจีระสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดไหมามีห้ากับหก สองตัวสี่หางไหมามี เจ็ดห้าแปดห้าหกเจ็ดหกแปดเน้นเจาะที่สามหางสำหรับสองตัวมีเจ็ดห้าแปดห้า แล้วก็หกแปดค่ะ กันไว้มีเก้าห้ากับหกหกค่ะ สามตัวสี่หาง เจ็ดห้าหกแปดห้าหกเก้าห้าหก แล้วก็ ห้าหกหกค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสามตัวมีแปดห้าหก เก้าห้าหกค่ะของเซียนจีระ ไปต่อของเซียนนุ่มค่ะ ค่ะเซียนนุ่มลาวพัฒนานะคะวิ่งรูดเพิ่นไหมามีหกกับเจ็ด สองตัวสี่หางไหมาศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสองตัวมีศูนย์หกหนึ่งหกค่ะตัวเน้นตัวเจาะค่ะเบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหกแล้วก็หกหกเจ็ดค่ะ เน้นเจาะที่สองหาง มีเจ็ด ศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งหกค่ะสามตัวเนาะ ของเซียนหนุ่ม เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าเนาะ ของเพิ่นก็แตกไปเนาะค่ะสำหรับเมื่อ คือมันศุกร์เนาะค่ะ ลงคลิปให้เรียบร้อยสำหรับผู้ใดอยากเบิ่งคลิปแยกคลิป ส่วนตัวเนาะค่ะลงให้หมดซุเซียน แยกให้ทุกคนอันนี้คลิปนี้คลิปอาจจะยาวแน่ล็อกกิ๊กก็อาจจะลงให้ยาวแน่เนาะ แต่ว่ารวมเซียนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน เพราะว่าอาจจะบ่ได้เอาตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งแต่ว่าให้ลงลงให้เบิ่งแล้วเนาะสำหรับเลขลับนางฟ้าลาวพัฒนาเนาะค่ะวิ่งรูดมีสามกับหก สองตัวสี่หางมีสามห้าสามเจ็ด หกแปดหกเก้าค่ะเน้นเจาะที่สองหางมีสองตัว เน้นเจาะที่สองหางสำหรับสองตัวเนาะค่ะ เว้าผิดเนาะค่ะสามห้ากับสามเจ็ดค่ะตัวเน้นตัวเจาะกันไว้หกห้ากับสามสามสามตัวสามหางสามแปดหกสามแปดเก้าแล้วก็สามเจ็ดสามค่ะเน้นเจาะที่สองหางมีสามแปดหกกับสามเจ็ดสามค่ะ ของเลขลับนางฟ้า โซเชต โซเชตชัย อ่าลาวพัฒนาวิ่งรูดของซอเชตชัยมีแปดกับเก้านะคะ เด่นที่แปดกับเก้า สองตัวสี่หาง แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดสองแล้วก็เก้าสองค่ะ เน้นเจาะที่สองหาง มีแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งค่ะ กันไว้แปดเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวสามหางให้มามีแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสอง แปดเก้าเจ็ดค่ะ เน้นเจาะที่สองหาง สำหรับสามตัวมี แปดเก้าหนึ่งกับแปดเก้าเจ็ดค่ะ ของชอเชษชัย ของมาดามคำนวณลาวพัฒนาเนาะค่ะ วิ่งรูด มีหนึ่งกับสามค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามหก สามเจ็ดค่ะ เน้นเจาะที่สองหาง มีสองตัวก็คือ อ่า สามหกกับสามเจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ กันไว้มีหนึ่งหากับสามหา สามตัว เลขสามตัวมีสามหางค่ะ หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามห้าห้า ตัวเน้นตัวเจาะหางเดียวเนาะ หนึ่งสามเจ็ดค่ะ เพิ่นเน้นให้มาสำหรับของมาดามคำนวณนะคะ ของเพิ่นแตกไปเนาะเมื่อวันเสาร์เออว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าที่ศูนย์ห้า อ่าอันนี้ของล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดปัญหามามีเก้ากับสาม เก้ากับสาม สองตัวหกหางไหมามีเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหก สามเก้าสามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์ค่ะเน้นจอที่สามหางมีเก้าแปดเก้าหกแล้วก็สามเก้าค่ะ เลขเบิ้ลเก้าเก้ากับสามสามสามตัวสี่หางไหมามีเก้าสามสองเก้าสามหนึ่งเก้าสามศูนย์แล้วก็เก้าเก้าสามค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสามตัวมีเก้าสามหนึ่งแล้วก็เก้าเก้าสาม กับล็อกเทียนทะเลเนาะเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อเพชร ของอเพชรนะคะลาวพัฒนาวิ่งรูดมีห้ากับเก้า เด่นที่ห้ากับเก้าสองตัวหกหางไหมามี ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด เก้าสามเก้าสองเก้าหนึ่ง เน้นจอที่สี่หางมีห้าเก้าห้าเจ็ด เก้าสามเก้าหนึ่งค่ะ เลขเบิ้ลห้าห้ากับเก้าเก้าสามตัวสี่หางห้าเก้าสามห้าเก้าสองห้าเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าห้าเก้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของ ล็อกอ่าอเพชรเนาะค่ะมีห้าเก้าสามกับห้าห้าเก้าค่ะ ของอเพชรเข้าไปที่วิ่งรูดเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บอพาโชคครั้งแรกเนาะค่ะครั้งแรกใน ในคลิปนี้ของ ล็อกกิ๊กเนาะสำหรับลาวพัฒนาครั้งแรกในงวดแรก วิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับเจ็ด สองตัวสี่หางให้มามีแปดเก้า แปดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นจอที่สองหางแปดเก้ากับเจ็ดแปด กันไว้มีเก้าศูนย์กับแปดสองค่ะ แปดสอง สำหรับบอพาโชคเนาะค่ะอ่ะฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมื้อนี้เนาะ ไปต่อ กับแนวทาง ของชอชัยของชอชัยชาญลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับหก สองตัวหกหาง มีแปดสามแปดสองแปดหนึ่งหกห้าหกสี่หกสามเน้นเจาะที่สามหางสำหรับสองตัวมีแปดสามหกห้าแล้วก็ หกสามค่ะเลขเบิ้ลแปดแปดกับหกหกสามตัวสี่หางให้มามีแปดหกห้า แปดหกสี่แปดหกสามแล้วก็แปดแปดหกเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสองตัวมีแปดหกห้าแปดหกสามค่ะ ตัวนี้ตัวเจาะเนาะของชอ ชัยชาญกับตัวเลขแนวทางเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปเนาะ คลิปแยกเรากิ๊กก็ลงให้แล้วทุกคันทุกคนทุกเซียนเนาะ ใครอยากเบิ่งคลิปส่วนตัวหรือบ่หลายคนก็ ไป ย้อนเบิ่งเนาะค่ะ ลงให้เมื่อวันเสาร์แล้วก็เมื่อเช้าเนาะเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์กับวันอาทิตย์ลงให้ไป ทุกทุกเซียนแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมเซียนเนาะค่ะรวมเซียนมันก็จะหลายเซียนแน่ ของเจตาพารวยเนาะค่ะวิ่งรูดให้มามีหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางมีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสามเก้าสามแปดเน้นจอที่สองหางสำหรับสองตัวเนาะมีหนึ่ง เก้ากับสามเก้า เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวสามหางมีหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามค่ะเน้นเจาะที่หนึ่งหางสำหรับสามตัวมีหนึ่งสามเก้า หนึ่งสามเก้าค่ะ ของเจตาเข้าไปที่วิ่งรูดเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา อ่าเจ๊ปากแดง ของเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับหนึ่ง สามอ่าสองตัวหกหางให้มามีแปดสามแปดสองแปดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเน้นจอที่สี่หางสำหรับสองตัวมีแปดสามแปดหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะเบิ้ลแปดแปดกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสี่หางมีแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหกแล้วก็แปดแปดหนึ่งค่ะ เน้นจอที่สองหางเนาะค่ะสำหรับ แนวทางสามตัว มีแปดหนึ่งเก้ากับแปดแปดหนึ่งค่ะ เจปากแดงอาจจะหลุดไปเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมเซียน คลิปรวมเซียน ของซองสวนกับเขาไปเนาะค่ะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นคลิปรวมเซียนเนาะค่ะอาจจะยาวแน่ หลายแน่ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะชอบเซียนไหนจัดเซียนนั้นมักผู้ใดก็ตามต่อของผู้นั้นเนาะ หรือจะเอาไปเป็นแนวทางอ่า ไว้ถ้าเบิ่งกันเนาะค่ะ อันนี้ของเซียนจิระอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดีมีชัยมันๆไปกับตัวเลขแนวทางกับทั้งสิบห้าเซียนเลือกเอาเนาะ เลือกเอาตัวเด่นตัวชนหรือมักผู้ใดมักเดียวใจเดียวรักเดียวใจเดียวก็ติดตามของผู้นั้นเนาะค่ะบ่ได้ สนับสนุนให้ เอาทุกเซียนเนาะแค่ว่าให้ติดตามซื่อๆ <laughs> ให้ติดตามไว้ให้ติดตามเบิ่งทางช่องล็อกกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางจากทั้งสิบห้าเซียนแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ เขามาเบิ่งคลิป ยาวๆกันในมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาขอให้โชคดีมีชัยมันๆเฮงๆไปกับตัวเลขแนวทางของมื้อนี้เนาะสองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกัน เอาไปลุ้นเอาไป พิจารณากันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นของผู้ใดเนาะ สิหลายคนเนี่ยเรากิกะสิไล่บ่ถูก แต่ละเซียน เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีชัยเนาะ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะ โชคดีมีชัยกับ ลาวพัฒนาคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วเฮามาเฮมาปังกันเนาะค่ะมื้อแลงนี้ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ